บคำ่เาี่เก้า,า,า,กา้าเก้าี้น่า้าคเกบ้า่เนค้ค่ำาัเ้าาคกาาเกพ่นเเขาพานู้าเ้า่เบิน้า สายเซ้น้อยเบ้าสาวโมนอินอ้นอย้อนค่ำตามล่ำเซ้สงี่เมืองวิละบุรีเพ่าผู้ไทยลื้อลำไปยามแล้วมีเ,เมื่อแท้ดั thank you mm ププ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 

ขอเสียงต้ปืด้ดังดให้